กการปลูกทุเรียนต้นคู่อะครับมันเราเราจะเดินปุ๋ยยังไงครับถ้าสมมติว่าดอกหรือว่าลูกมันออกไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยครับ
ไอ้จุ๋มมานี่ มานี่ โอ้โหชีวิตเนาะ มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไอ้อันเนี้ย ทุกคนคิดได้นะ เนี่ยเฮียสั่งมันมาสามปีแล้วไอ้คนเนี้ย ให้มันอะพยายามทำให้เป็นต้นเดียวให้ได้ มันก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ไม่ยอมทำจริงๆพวกเนี้ย โคตรง่ายเลยทำให้มันออกดอกพร้อมกันแต่มันมีวิธี อ่ะลองฟังเจ๊จุ๋มเขาจะทำยังไงนะฮะว่าสองต้นหรือสามต้นให้มันออกดอกพร้อมกัน ในกระป๋อมเดียวกันโอเค
สำหรับทุเรียนกลุ่มอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสองหรือว่ากลุ่มสามก็แล้วแต่เนี่ยคือคือปัญหาของการปลูกทุเรียนกลุ่มก็คือว่า เวลาที่มันออกดอกถ้ามันออกดอกไม่พร้อมกันเนี่ยงานมันจะงอกอย่างเช่นสมมติว่าดอกเนี่ยมันห่างกันประมาณหนึ่งเดือนสมมติรุ่นพี่มันขึ้นเก็บไปเป็นหัวแม่โป้งแล้วเนี่ยค่ะเราต้องเราต้องดันน้ำใช่ไหมคะมันต้องการน้ำเพื่อเพื่อเบ่งลูกใช่ไหมคะแต่รุ่นน้องที่มันห่างกันเดือนเนี่ยมันกำลังเป็นช่วงดอกหอมดอกบานปั๊บ เราต้องลดปริมาณน้ำลงเพื่อช่วยในเรื่องของการการผสมเกสรใช่ไหมคะอันเนี้ยคือคือคือจะเป็นประเด็นหลักแล้วของการของการปลูกปลูกปลูกทุเรียนกลุ่มเนาะประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของของการปลูกกลุ่มเนี่ย เมื่อกี้ถามว่าไงนะคะ ปุ๋ยป่ะ
ใช่ใช่ครับถ้าก็เรื่องของของการออกดอกก่อนเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
บางทีมันที่มันเป็นนะครับมันออกไม่พร้อมกันแล้วเวลาเราให้น้ำอะไรอย่างที่เจว่าครับมันให้ไม่ไม่ตรง
อ๋อ ทีนี้ในเรื่องของของการการให้ปุ๋ยเนี่ย เราจะไม่ได้คูณคูณปุ๋ยเป็นสองเท่าหรือว่าเป็นสามเท่าแต่ในการให้ปุ๋ยเนี่ยคือเราจะให้ให้ตามให้ตามตามลักษณะของต้นตามช่วงดอก อ่าประมาณนั้น
ตามระยะลูกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างช่วงสมมุติที่เอ่อมันอาจจะมีดอกหลายรุ่นอาจจะเป็นผลด้วยเป็นดอกด้วยเวลาเราให้น้ำ เอ่อเราจะจะยึด ยึดช่วงดอกหอมเป็นหลักคือคือปริมาณน้ำมันจะน้อยใช่ไหมคะทีนี้ในการยึดปริมาณน้ำน้อยตรงเนี้ยเพื่อช่วยในเรื่องของดอกหอมรุ่นน้องเนี่ยมันอยู่ได้ดอกมะเขือพวงเล็กอ่าดอกหัวกำไลมันอยู่ได้แล้วผลที่มันขึ้นเกล็ดไปแล้วเนี่ยหรือผลเท่าไข่ไก่เนี่ยคือน้ำน้อยมันยังอยู่ได้แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะโตไปแบบช้าๆประมาณนั้นอ่ะ ให้ให้น้ำน้อยเพื่อชะลอชะลอน้ำเพื่อช่วยดอกหอมให้มันรอดมานี้ใช่ไหมคะทีนี้ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ย พี่จะเฉลี่ย เฉลี่ยคือคือดูดูฐานฐานรวมทั้งสวนนะคะเราจะไม่มานั่งเราจะไม่มานั่งแยกแล้วว่าอันนี้เป็นรุ่นนี้เท่าไหร่รุ่นนี้เท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าในการเดินปุ๋ยคือจะเดินจะเดินสุดเสมอ เดินสุดเสมอไปเลยแต่ในการเดินสุดเสมอปั๊บเนี่ยคือเราต้องดูด้วยว่า ใน step ที่พี่ทำอ่ะคือพี่จะทำใบมาพร้อมดอกเพื่อไปเลี่ยงการแตกใบอ่อนตอนช่วงผลเท่าไข่ไก่แล้วผลมันร่วงใช่ไหมคะอันนี้คือจะเป็นวิกฤตในในการร่วงของผลทีนี้พี่จะรอให้ทุกรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นน้องสุดท้องเนี่ยให้มันขึ้นให้มันขึ้นผลไข่ไก่ไปก่อน แล้วถึงค่อยหยอดหยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ยทางดินนะคะอาจจะเป็นสิบหกเสมอหรือว่าเป็นสิบสอง สิบเอ็ด สิบแปดของยาลาอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้คือเราอาจจะยังไม่ใส่ปุ๋ยทางดินแต่ว่าเราจะยิง เราจะยิงขึ้นที่ที่ผลที่ดอก อ่าใช่ค่ะยิงยิงเฉพาะจุดไปเลยประมาณนั้นอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการให้ปุ๋ยให้น้ำของของทุเรียนกลุ่มอะค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะเหียสองตัวค่ะเสื้อ ทีนี้ทีนี้ในการในการปลูกทุเรียนกลุ่มเนี่ยค่ะเหียก็บอกว่า ตอนนั้นปลูกไปทุเรียนเป็นกลุ่มสามต้นแต่ตอนที่เหียมาเห็นเนี่ยคือมันอายุห้าปีแล้วเพิ่งกำลังให้ดอกปีแรก ห้าอ่าสามต้นเนี่ยคือพี่คุมยอดอยู่ที่หกเมตร หกเมตรแล้วเหียบอกว่าเจ๊จุ๋มให้เจ๊จุ๋มอะ เชื่อม เชื่อมส่วนส่วนของต้นเนี่ยให้ให้ ให้เหมือนกับว่าจับจับทาบอะค่ะให้สามต้นเนี่ยมันอาหารให้มันสามารถไหล ไหลเหมือนกับว่าถ่ายเทได้ทั้งสามต้นก็คือจับจับปลายยอดอะค่ะ เอาเอามาจับรวมกันให้มันเหลือสามยอดให้มันเหลือเป็นยอดเดียว แต่เหียเหียพูดง่ายคงไม่ได้ยินหรอกเนาะเหียพูดง่ายแต่ในการทำจริงๆอ่ะพี่ต้องปีนบันไดขึ้นไปที่หกเมตรใช่ไหมคะแล้วในกลุ่มเนี่ยมันห่างกันประมาณแปดสิบเซนน่ะต้องขึ้นไปห่างขาอยู่ข้างบนเนี่ยเพื่อจะจับยอดรวมกันน่ะมันทำลำบากมากในในเรื่องของของหน้างานด้วยความว่ามันสูงประมาณนี้ค่ะเออถ้ามีรถกระเช้าอ่ะก็คือมันคงทำได้ประมาณนั้นนะคะจับให้จับยอดเนี่ยรวมรวมกันให้เหลือแค่ยอดเดียวจะสองต้นหรือว่าสามต้นก็แล้วแต่แล้วแต่อะค่ะจับทาบยอดให้เหลือให้เหลือยอดเดียวแต่ถ้ายอดมันทำลำบากเนี่ยเราจับเอากิ่งกิ่งที่มันอยู่ทางด้านข้างอะระหว่างต้นนะคะจับทาบให้มันเป็นเหมือน เหมือนเหมือนแปะแปะให้เหลืออ่าสองกิ่งรวบให้เหลือเป็นกิ่งเดียวอะค่ะ
แล้วระยะเวลาที่ที่ทำอะครับที่ที่เราจะทาบเนี่ย
ที่ทาบใช่ไหมคะปกติแล้วเวลาเราทาบเนี่ยก็คือสมมติ ฮะ
กี่ปีอะครับ
อ๋อ เวลาเราจะทาบทาบกิ่งเนี่ยก็คือ เอ่อกิ่งที่มันปาดง่ายเนื้อเยื่อยังอ่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนิ้วก้อย นิ้วก้อยประมาณเนี้ยค่ะประมาณประมาณดินสอประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราจับเวลาเวลาจะจับทาบเนี่ยคือเราต้องใช้เชือกเป็นตัวดึงดึงกิ่งมาให้มันมันเหมือนประมาณว่ามาให้มันประสานกันก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วเราค่อยไปจับทาบกิ่งอ่ะมันมันเขาเรียกว่ามันจะอ่อนมันจะอ่อนมาตามตามแรงที่เราใช้เชือกดึงไว้อะค่ะประมาณนั้นค่ะแต่แต่ยอดเนี่ยคือบอกเลยว่ามันมันจับทาบยากด้วยความที่ว่ามันสูงไปแล้ว เอ้ยไม่อยู่ใช่ไหมโอเคโอเคแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถทำได้อะก็คือจับยอดปะปะกันเลยให้ให้เหลือเป็นเป็นยอดเดียวประมาณนั้นค่ะอันนี้คือจะเป็นลักษณะของของทุเรียนกลุ่มสองหรือไม่ก็กลุ่มสามค่ะค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ปลูกทุเรียนกลุ่มเนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกเพราะว่า อ่าเมื่อสามปีที่แล้ว ของแปลงสามต้น เราเจอเราเจอดอกเนี่ยสามรุ่น ปีนี้ปีนั้นอากาศก็ก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะในแต่ละปีที่ทำทุเรียนมาสี่ปีปีนี้ปีที่ห้า อากาศไม่เหมือนกันสักปีหนึ่งไม่เหมือนกันเลย สามปีที่แล้วทุเรียนกลุ่มแปลงสามต้นมีดอกอยู่สามรุ่น แล้วจะเป็นอะไรที่ที่สนุกสนานเฮฮามากเพราะว่า ทุกต้นเนี่ยคือจะมีเชือก จะมีเชือกผูกแยกแยกรุ่นว่ารุ่นเนี้ยในกอของมันสามสามต้นเนี้ย สมมุติว่ารุ่นหนึ่งจะเป็นเชือกสีแดงรุ่นสองเป็นเชือกสีเขียวรุ่นสามเป็นเชือกสีน้ำเงิน ในสามต้นเนี่ยค่ะมีเชือกทั้งสามสีต้นละสองรุ่นประมาณนั้นนะคะพอเวลาพอเวลาพอเวลาทำงานให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ต้องแบบว่าดึงดึงเฉลี่ยเหมือนว่าเฉลี่ยน้ำเฉลี่ยน้ำในการในการให้น้ำของของดอกของผลทั้งหมดหรือว่าเฉลี่ยปุ๋ยเพื่อเพื่อเพื่อรักษาดอกและผลได้ทั้งหมดประมาณนั้นนะคะอันนี้คือนะ กินไปนิดนึงค่ะอ่ะอันนี้คือจะเป็นลักษณะของของของการของการปลูกกลุ่มค่ะ
สรุปเข้าใจไหมของเจ๊จุ๋มวิธีการจริงๆจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคนเราเนี่ยคิดอะไรได้ ค่อนข้างที่จะโอเคโอเคนะ แต่ทำไมไม่คิดทำให้มันเป็นต้นเดียวกันอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันออกดอกพร้อมกัน แค่ง่ายๆง่ายๆผมพูดมาสามปีแล้ว คุณต้องจับ กิ่ง ที่มันหันหลังชนกัน จับทาบติดกันซะ แล้วเพราะน้ำมันอยู่ในหัวเดียวกันปลูกสองต้น กิ่งที่หันหลังนะฮะจับทาบกัน พอมันติดปุ๊บตัดปลายกิ่งทิ้งเลยมันก็จะจับมือกันอย่างนี้ถูกไหมฮะไม่ต้องเหลือยอดไว้ คุณจะทำเป็นบันไดเดินขึ้นไปแล้วแต่คุณเลยแต่ข้อกฎกติกาคือ สักสองช่วงหรือสามช่วงห้ามน้อยกว่านั้น เพราะนั้นถ้าต้นนี้ฮอร์โมนต้นนี้ออกดอกอีกต้นนึงต้องออกเพราะน้ำมันอยู่ หัวเดียวกัน ใช่ทำเป็นขั้นบันไดเดินไต่เดินก็ได้แล้วอนาคตไม่ต้องใช้เชือกง่ายๆแต่ทำไมเราไม่คิดกันไม่เข้าใจ โง่ สามต้นพยายามอย่าปลูก ไม่ตอบโจทย์ไปดูของจุ่มได้เลยแต่สองต้นเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็น ครึ่งวงกลมยังได้อยู่ การปลูกต้นคู่ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่งานท่านก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบถึง สี่สิบ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความชอบความชอบ แต่กฎกติกาก็คือกิ่งล่างที่มันโตความสูงขึ้นมาห่างจากพื้นดินหนึ่งเมตรให้จับทาบกันไว้ซะ เดี๋ยวมันโตไปอีกจับทาบอีกทีนี้แหละมันจะออกดอกพร้อมกัน ตายพร้อมกันทุกอย่างพร้อมกันหมดเพราะมันจับมือน้ำเลี้ยงถูกไถ่ไปด้วยกัน นะฮะ
เชื่อมกันได้ตั้งแต่
ก็อยู่ที่หนูอะก็หนึ่งกิ่งแรกหนึ่งเมตรไง หนึ่งเมตรหนูลองคิดดูเพราะนั้นหนูก็ปีฝ่าๆหนูก็จับที่ที่กิ่งมันถึงกันหนูก็จับได้ละ ที่เหลือรีบทิ้งหมดแล้วก็เหลือกิ่งไหนที่มันใกล้เคียงกันหนูก็ให้มันจับท่าพอมันติดปุ๊บหนูตัดปลายกิ่งทิ้งมันก็จะไม่มีใบมันก็จับมือ ใช่ไหม เออง่ายๆทุกคนไม่คิดกันเอง แล้วต้นจะโตพร้อมกันออกดอกพร้อมกันทุกอย่างตายพร้อมกัน